จะป่อง
ครับ
เจ้าสิไปแซ่เจ้าเหี่ยวเสียบ่นอนซะบ่
เงาเสียบนอนจังได้พี่
ฮะ
บ่ได้เงาเสียบนอน
เครื่องที่นอนตากแดดสั่น
บ่ได้เอามาตากแดด
เอามาหยัง
เอาไปให้ผู้พันบัวครับ
ผู้พันบัว
แม่นครับ
ผู้พันบัวเรียนครัวมาด
แม่นครับ
ผัวยาลัด
ครับ
เอามาอย่างนี่เอามาไผ
เอาพญาเอาพญาบัว
บ่โอ้ยพอดีเลยนอนมาแรกนอนสีกัน
เห็นแล้วแล้ว อิหยังก็
สิได้นอนสีกัน
นอนสีกันเขาจะเอาไม่คนป่วย
บ่
เออ อันนี้พี่แสงระวีพิมพ์ดีนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไอ้เพิ่นเอามาให้อืมจะป่อง
ครับ
เจ้าสิไปแซ่เจ้าเหี่ยวเสียบ่นอนซะบ่
เงาเสียบนอนจังได้พี่
ฮะ
บ่ได้เงาเสียบนอน
เครื่องที่นอนตากแดดสั่น
บ่ได้เอามาตากแดด
เอามาหยัง
เอาไปให้ผู้พันบัวครับ
ผู้พันบัว
แม่นครับ
ผู้พันบัวเรียนครัวมาด
แม่นครับ
ผัวยาลัด
ครับ
เอาโอ้พ่อใหญ่บัวแล้วป่วย พี่น้องครับผู้เฒ่าผู้ใหญ่บัวแล้วนอนติดเตียงก็ได้
ครับ ครับ
หูยักว่าแล้วจะติดเตียง
เป็นยังครับ
แล้วกินข้าวอิ่มแล้วขาดลุก
โอ้ยประเด็น
แมน
กินอะไรกันเนาะ
ยายรัด
โอ้ยกันแมงไว้
<laughs> โอ้เขาก็ได้รับพรแต่เศร้าแต่มื้อนี้วะยายรัด
ไปกวาดบ้านกวาดซ่องไว้นี่
โอ้ยกดกดซองพนะพี่น้องครับผม ห้ามเสียนใจกูบ้างยังไงสิเปิดร้านเขาจะสูมถิ่มแน่นถ้าเล่งเจ้าเนี่ยเจ้านั่นขายของนี่
สูงตีนแม่ก็ถือตีน
เอานี่ยังขอ
ถ้าสูงตีนแม่ก็ถือตีน
มาพึกตี
เอ้า
โอ้เอานี่ที่นอนมาให้
เอ้ ย เจ๊ยังมากคืออันนั้นเป็นตะเด้าแท้
เอาไปตะเล่าจะไหนบาทนี่ เจ้าเสียที่นอนไปหยัง
เอามาอย่างนี่เอามาไผ
เอาพญาเอาพญาบัว
บ่โอ้ยพอดีเลยนอนมาแรกนอนสีกัน
เห็นแล้วแล้ว อิหยังก็
สิได้นอนสีกัน
นอนสีกันเขาจะเอาไม่คนป่วย
บ่
เออ อันนี้พี่แสงระวีพิมพ์ดีนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไอ้เพิ่นเอามาให้อืมให้ผู้ป่วยพี่น้องครับผมแสงพญาบัวดิ
บ่อยู่ข้างใน
แสงบัวบังดูบังดูพี่น้องครับพี่น้องครับนี่นี่คือนะครับที่นอนยางพารานะครับ เกรดสุดยอดเลยนะครับ พี่น้องครับเออนะครับเพชรเป็นเบาะนองเบาะนอนเอาทั้งในลงพื้นนั่นแหละเอาทั้งในไกลลงพื้นนี่เออนะครับ พี่น้องครับ นี่คือที่นอนยางพาราอาจารย์ปองลงมาดูยายรัต
เออ
เออให้ล่ะ นี่นุ่มดีนะครับ เออ
นั่งเดินก็ได้ นั่งสีกันก็ได้
อิหยังเกาะ
นอนสีกันก็ได้
FC ถามหาเจ้าสัญญาเอ้ย
เอ้ ยหน่าน้ำคนป่วย
ฮะ
หน่าน้ำคนป่วย
ผู้ใดเปื่อย
ป่วยป่วยป่วย
ป่วยติ
ถ้าจะตายก็ไม่ตาย
เอาไว้
โอ้ยบอกทีว่าบอกจิตใจ
เออเราว่าจิตตาพยาบวชฟ้าฟ้าพาทั้งบ่ตาย
แอนบอก
แต่เราเป็นลมสงครามสมัยของคอมมิวนิสต์แล้วยังว่าเป็นหยังอยู่
เออปลอดภัย
แล้วว่าปืนยิงเล่าซ้ำกันแล้วก็สติ๊กเขือกดากแล้วว่า
ฮ่าฮ่า
พวกเขาได้ค่ะแล้วมีของดี
โอ้ของเราดีดิ
แล้วมีองค์ตัว
โอ้ยังครับ
องค์การชาติแล้วหันละ
ว่ามันมีของดีดี
นี่คือที่นอนนะครับ
ครับ
ที่พี่แสงระวีพิมพ์ดีนะฮะเพิ่นทรงมากพี่น้องครับที่แรกเขาก็เสียวขึ้นไปให้น้องๆบนดอย
ครับผม ครับ
มือเพิ่นทรงมาตั้งแต่เศร้าอ่านไม่ได้จนป่อง
ครับ
บัดนี้
บ้านไหนผู้ใหญ่
เฮาผัดรถเฮาพ่อพ่อ
ครับ
เออก็เอาบ่เป็นหยังดอกเฮาแจกน้อยไปไปแล้ว
ครับ
ที่เฮาเอาไปนั่นที่นอนบัดนี้อันนี้แล้วก็จะเอาจะไปแจกพี่น้องผู้เพิ่นที่ต้องการ
ครับ
เอ่อผู้พิการผู้ป่วยที่เพิ่นอยากได้เราจะป่องเนาะถ้าเราไหวเราก็จะไปก็ยังพยายามบัวแล้วนอนเนี่ยปวดหลังเรานะครับพี่น้องครับมีเงินที่อะไร
ครับ ครับผม ครับ ครับ
บ่เด้นี่ละเตียงนี่ละ
ถ้าค่าย FC นะถามหาเจ้า
จ้า
ฮะ
สบายดีถึกว่าเลย
บอบ่ถือ
โอ้ ยถึกเด็กคือแต่ถามถาม
พี่ก็บ่ซื้อเก้าสอง
เออ โอ้ยเพิ่นบอกอยู่
อืม
มันไม่ดวงมิแต่ดับ
บ่มีดวง มีแต่ดับ อืมพี่น้องครับ นี่คือที่นอนนะครับ ยางพารานะฮะนุ่มๆนะครับให้ผู้เฒ่านอน พี่น้องครับ ผมไม่ต้องซื้อบกดทับกระดูกสันหลัง
ครับ
เออนะฮะครับผม แมนนะฮะอันนี้ครับผม
น้อยปัญญาบัว
อืม
อ่าขึ้นมาดีเลย
เอาหมกตีมาดิ
บ่มีละบ่มีปลาแดก
มีอะไรไหม ปลาแดก เอ้าโอเค
เสียเนี่ย
ฮะปลาร้า
เออปลาร้าตัว
ปลาเออจะได้ปลาแดกตอนไหนจะได้เยอะไหมจักบาทละนี่
ตัวเดียวเดียว อร่อยเยอะนึงนะ
อร่อยเดียวโอ้ยพี่น้องก็ปลาแดกตอน
นั่น
โอ้
นี่เอาเอาเอา
นั่นนั่น
ยตำ
เอาเอาเดี๋ยวเอาไปให้ยังหน่อยเลย
ตำแก้วบอง
ฮะเล็กเอาเงินร้อยหนึ่งมาให้ย่ายเด้อสิเอาเอาปลาแก้วปลาแดกตอนนี่มันจะกินปิ้งปลาแดกก็ดีพี่แห้งไปย่ารัก
เออเด็กกัน
จ้า
คุณไปให้ยังหน่อยแล้วย่ายอืม
ไปดูเลย
เอาไปไม่ย่ายเพิ่นละพ่อยายบัวดิ
บ่มีนี่ล่ะไปทานได้เด้อ
พาเขาไปนะ
อืมครับครับ
เอ้ย
ครับครับ
ในสนามรบแล
เออ้
ว
เออเฮ้ยคือว่าสนามรบ
สนามรบสนามรัก
ฮึเดี๋ยวนะมึง
คือว่าสนามรบเจ้าเสียแต่ไหนครับที่นอนนี่ยาย
โอ้ยนอนสีกันแล้วนะสีกันแล้วนะสีกันแล้วนะ
ไม่ใช่บัว เจ้านี่เซิงอยู่บ่ไม่ใช่บัว
เอ้า
เซิงบ่ได้
คุณยายบัวสร้างมาได้ไม่ใช่นะสร้างเอง
เออพี่น้องครับ
เอามันหลงเตียง
สวัสดีตาบัว สวัสดี FC หน่อย
อ่าสวัสดีครับ
เออ
ป่วยป่วยคนป่วย
เออคนป่วยเอาลงมาก่อนง่ายเปลี่ยนเตียงเลย พี่น้องครับพ่อใหญ่บัวเราเปลี่ยนแข้งขาเราใครพี่น้อง
ผมมานอกมานอกมาหน้าก็เตียงมานอก
พี่น้องมาถามว่าเสียงเพียวเป็นหยังคือบ่ทายจะละทายจังได้ผมก็มาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี่จักสัวได้ไปไปทายโรงพยาบาลเขาไปทายดิโอ้ยโอ้ยจับจับเสาจับเสาเออเอาเอาเอากันนั่นเปลี่ยนไหมยังว่าปวดหลังขอบคุณพี่แสงและบีพิมพ์ดีนะครับพี่น้อง
เขาได้บ่ล่ะ
FC เซ็กเพียวต้องการที่นอนแบบนี้ต้องการนะครับเป็นที่นอนเพราะว่าเพราะจะเป็นโรงกิจการ หรือว่าจะเป็นโรงยิมนาสติกต้องการที่รองแผ่นรองนอน หรือว่าจะเป็นเรื่องของอันร้านนวดไหมกันปอง
อ๋อครับ
ร้านนวดให้เป็นห้องนวดก็ดีพี่น้องครับดีมากเลยนะครับรักไม่หนักเกินไปนะครับ สุดยอด
มันเป็นอย่างเนาะ
แม่นครับเป็นยางพารานะครับ
อย่าง
ผมเออยางในบ่หนาบ่บ่แนะนำให้พาไปไปโรงเรียนนะครับ
เป็นยังครับ
มันพารา
พาล่าโอ้ยผมบอกไปโรงเรียน
เออ
ยางพารา
พาล่าอย่างเดียว
บ้าละเอง บ้าละอย่างเดียว
มันมัน
เอาขึ้นได้ป่ะครับเนี่ย
ไม่ยังบัวใครแน่บ่ล่ะ
เออใครเนี่ย
บ่แรงสิเสื่องอยู่บ่
บัวบัวบัว
ว้า
ว้าว
เออเอาเอาขึ้นบักลาเอาขึ้นให้เพิ่นได้นอนเท่าพี่นะขอบคุณพี่แสงและดีนะครับอืมชุดนี้ที่แล้วว่าจะไปดอยพี่น้องครับรถเฮามันไปบ่ได้เพราะว่าเฮาจัดของเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นแบบว่าอาจารย์ของมันได้รวมบ่ล่ะ
ก็เลยเอาเอาชุดอื่นไปให้น้องโรงเรียนแทน
ฮะ บ่หมดซ้ำ
นะครับ ส่วนชุดนี้เราก็จะเอาทำบุญได้อยี่ดอกใหญ่แง่ลงเมือง
พอสุด พอดีฮะ
โอ้ยมันก็เฮ็ด
พอดีละเอาใส่หมอนเครื่องหันเออนี่ละเออนี่ละเออนี่
เออรายการเนี่ย
พอดีเป็นทะเนิงหมอนได้นี่
เออ
เออ ต้องถ้าต้องหาผักปะปูเด้อ
มีอยู่
ลงมาต้องไปอีกหนึ่ง
อืม อืม
ว่าบ่ละ
มันสุดแล้วครับปะจะปะปะมันนี่ละ
บ่
พอดีนะ
บ่
นะครับพี่น้องครับนี่เออโอ้นะครับมานั่งมองดู
ถึงหมอนพอดี
นั่งดูตาบัว
ตาบัว เออ
นั่ง
ห่วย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 แห้งเสีย
แต่นั่งดีแล้วก็จะตาย
โอ้นั่งก็
นั่งดีบ่
ได้การได้การเลย
การบ่
อืม
อ๋อคือคักแต่เนาะ
นี่ นี่
ราคา
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่แสงระวีนะคน
ราคาเท่าไหร่
ขอบคุณคุณแสงระวีนะคะ
เออ โอ้บอกดี
ให้ตาบัวนอนสบายสบาย
เนี่ยเราประกวดหลังเล่าผู้เฒ่าพี่น้องครับ
ปวดหลัง
เออ
คนป่วย อืม
คนป่วยนอนติดเตียงแล้ว
นะฮะ
เนี่ยกระทินเลยได้เนี่ย
ครับ
มึงอะ
พี่น้องครับนี่เด้อพี่น้องสนใจก็เอาเอฟเป็นไอ้เราส่งมาผู้ได้เศร้าอันบ่ได้จันป่อง
ครับ
เพิ่นใส่ขึ้นไปถึงดอยเฮาเพิ่นเอาไปบ่ได้ว่าครับตอนเพิ่นส่งมาเฮาเฮาขนของกระรถบ่แล้ว
ครับ
นะครับ อืมแต่เราจะขึ้นดอยใหม่อยู่ประมาณเดือนอาทิตย์ที่สามของเดือนมกราคมหนาวนี่
เต็ม ครับ ครับ
เสือประหมขึ้นไปเออส่วนอันนี้จะเฮาไปแจกพี่น้องเบิดก่อนกับบ่ได้เอาขึ้นเออนะครับ
ครับ
ขอบคุณหลายพี่น้องครับผมนะฮะ
อืม
ลองนอนมึงดูตะบัว
เออ
เอานอนมาไง
เอียนหลังดู
เอา
อืมเอ็นหลังดู
นอน
เอ็นหลังดู
นอนกันในการเนี้ย
สูงไปสูงแล้วก็ไปอีก
เออนิ่ม
พอดีนี่ละเออ
นิ่มดี
พอดีเลย
นิ่มดีหลังบ่เออ
เออ อันนั้นไม่มันอันนั้นบ่ไหวเสื้อนั่น
เสื้อบอกมันแข็ง
มันแข็ง
มันเป็นร่อง
พอเป็นรอง
มัน
ร่อง
เป็นร่อง
เป็นร่อง
อืมครับ
มันเจ็บ
ครับพี่น้อง
โอ้ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
ครับ เห็นบอกตะบวชแล้วขอบคุณเด้อท่านเด้อท่านแสงระวีพิมพ์ดี ให้กิจการรุ่งเรืองเฟื่องฟูเนาะเอาบอกคนแน่บอกคนเรารวยนะยาย
จ้าให้เราไม่รวยขายดีๆเด้อ
อืม
ให้ถือเลขว่าที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
เจ้าถือแล้วมัน
ให้แบ่งให้ยายพร้อมเหรอ
เอ อสาธุใครจะดอกสันบอกพี่น้องในเอฟซีนะบอกใครได้ทายเพราะหยัง
มาพาไปทายผ้าตะบัดตาบัวไปโรงพยาบาล
เออ
ที่ปีหกสองหกสามหกสี่หกห้ามาดูเลย
อืม
สามปีแล้วนี่
เออ เออ
เกือบตายมาจะตายแล้วเด้เมื่อยก็ไม่พอสิตาย
เออ
งั้นก็บ่มี
เออ
ถ้าใส่ตั้งแต่ลูกฮะ
เอามา กลับมาเฮือนมันนอนท่าตาย มันก็บ่ตาย
ห่วย
เออ
บ่ตายได้ขวดพอดข้าวไต
บ่ตาย
นี่จะมวนไปไหน
บ่ตาย
แต่มวน
ลุกได้เว้ย
อืมกินนี่บ่ลาบง่วงกินแล้วง่วงจะซื้อมาให้นี่
กินอยู่
เออแก้วเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดมาให้เมื่อไหร่เอาคลิปลาบง่วงเนาะแซ่บ
อ่า เอา เอาคักๆแล้วป่อง
เออ
ครับเอาไปครับเอา
ๆอืมซอยจุเนาะ
ว้ายบวง
ซอยจุเฮ้ย
แขวยังเต็ม
ก้อย
บวงไผบวงมัน
ปากอยู่ก็กินได้เบิดเนาะภาษาสำเนียงได้ซื้อ
มันอันนั้นมันอันนั้นซอยจุบ่แซ่บ
ซอยจุไปเสีย
สู่
ร้อยเนื้อได้บ่
รอยเลือดบ่ได้ดอก
โอ้แก้
ครับได้ครับเดี๋ยวจัด
ว
อ่า
ให้ครับ
โอ้ยอร่อยหมดละ
เดี๋ยวจัดให้พี่น้องครับผม นะฮะบรรยากาศนะครับ เอาที่นอนไม่ตะบวนขอบคุณท่านแสงระบีพิมพ์ดีนะฮะกับเรื่องราวของ
ค่ะขอบคุณ
อ่า
ที่นอนนะครับยางพารานะฮะแสงระบีโฟมนะฮะพี่น้องครับเรื่องราวของที่หนองที่นอนเป็นโฟมต่างได้เบิดเป็นโรงงานเลย
ค่ะ โอ้ยในการในการ
นะครับคนส่งมาให้เป็นเอฟซีเซียงเพลนะครับ
ขายดีๆเด้อลูกเด้
ขอบคุณนะท่านเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ลาลาไปด้วยครับผมกิจการรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปหนาครับคำว่าทุกข์คำว่าจนคำว่าเจ็บว่าปวดจงอย่ามีแก่ท่านและครอบครัว
อ
อืม
พร้อมด้วยเซฟซีเซียงเพลเอฟซียรัตน์ไอซีจันป่องพยาบัวทุกทุกๆท่านอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้อง
อ่า มีแต่ความสุข
ขอบคุณคร
ครับสา
มีแต่ความ
ับ
ธุ
สุข
ขอบคุณค่ะ